ครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณครับ FC ที่ส่ง ผลไม้รากไม้มาให้น้องใบบุญนะครับ เนี่ยครับมาจากกรุงเทพนะครับ คุณสมพิษ มาตราชนะครับ มาจากตลิ่งชันครับ ผมก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณแทนน้องใบบุญด้วยขอบคุณแทนครอบครัวของผมด้วยครับที่ท่านมีจิตเมตตามอบ ผลไม้มาให้ครับ3 ลังนะครับนี่ครับ เป็น หลายๆอย่างครับส่งมาจากกรุงเทพนะครับ ผมก็ขอบคุณมากครับ ขอบคุณจริงๆครับ
อันนั้นเลย ถั่งเช่า ใช่ไหม
ได้ทั้งถังเช่าได้ทั้งหลายๆอย่างครับ วันนี้น้องใบบุญก็ขี้เศร้าครับนอนอยู่แล้วครับนุ่นกำลังนอนครับ นอนนะครับน้องใบบุญ ขอบคุณอย่างมากเลยครับที่ท่าน มีจิตเมตตาส่งของให้เรานะครับ ครับเป็นถังเช่าอย่างดีเลยครับ ขอบคุณมากๆนะครับ สายไทยเรือร้อง ขอบคุณอย่างมากครับมีผลไม้รากไม้ด้วยครับ แล้วก็ ท่านใดครับมี เรื่องอยากประชาสัมพันธ์สักหน่อยนะครับ ท่านใดที่ อยากจะได้ รกช้างนะครับ หรือเป็นรกของน้องใบบุญนะครับ ก็สามารถติดต่อหาผมได้ครับ เราไม่ได้ขายฮะเราจะส่งให้นะครับ ท่านใดอยากจะได้ ผมส่งให้นะครับจัดส่งให้ เราไม่ได้ขายไม่อะไรนะครับ แต่แล้วแต่ท่านจะมีน้ำใจให้เรา ท่านให้เท่าไหร่ก็ได้ครับ แจ้งที่อยู่มาทักไลน์มา เดี๋ยวผมจะส่งให้นะครับ รกของ น้องใบบุญครับ ซึ่งเป็น คนสุรินทร์เขาเรียกเป็นของดีครับ เป็นของดี ที่ท่านได้ครอบครองก็จะดีทำมาค้าขายขึ้นนะครับ เราไม่ได้ขายนะครับ แต่เราจะให้ฟรีครับ แต่แล้วแต่ท่านจะเมตตาให้ค่าอาหารช้างเราเท่าไหร่ก็ไม่ว่าครับ อันนี้ไม่มีราคาเพราะว่า คนสุรินทร์เขาถือกันครับ อย่างผมก็ถือเช่นกันเพราะว่า จะไม่มีการพูดคำว่าขายนะครับ และแต่เขาจะให้เพราะว่าเป็นโรคช้างนี่เขาจะไม่ให้ซื้อขายกันนะครับ เพราะว่า บางคนก็ถือครับ เป็นช้างตัวแรกที่มีเกิดอยู่เกิดกับผมด้วยก็ถือด้วยครับ ผมก็เลยให้ฟรีครับ แต่ส่วนที่ท่านอยากจะมีเมตตาให้ค่าอาหารช้างนี่แล้วแต่ท่านนะครับ ถ้าใครอยากได้ให้ติดต่อสอบถามเข้ามาครับ ทางไลน์ก็ได้ครับ เดี๋ยวผมจะจัดส่งให้นะครับ ผมจัดทำเป็นตะกรุดนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็จะเริ่มทำนะนี่ผมจะประชาสัมพันธ์ให้ทราบเป็นเบื้องต้นก่อนนะครับ ถ้าท่านอยากจะได้หรือ อยากจะเอาไปไว้ครอบครองนะครับ เป็นตะกรุด รกช้างนะครับ ของน้องใบบุญนะครับ ผมสามารถจัดส่งให้ฟรีนะครับ แต่ถ้าท่านอยากจะได้ก็ติดต่อสอบถามทักไลน์มานะครับ เดี๋ยวผมจะจัดส่งให้ก็ คือเราไม่ได้เปิดราคาขายนะครับ เราให้ฟรีครับ แต่ถ้าท่านมีจิตเมตตาอยากจะให้ค่าอาหารช้างอันนี้ก็แล้วแต่ท่านครับ ส่วนที่ใครไม่มีเลยก็ไม่เป็นไรแจ้งที่อยู่มาผมก็จัดส่งให้เช่นกันครับ บอกฝากถึง FC ทุกท่านนะครับ ช่วยประชาสัมพันธ์ต่อด้วย ช่วยแชร์ต่อด้วยครับ เรื่องนี้ เพราะ โรคช้างของน้องใบบุญนี้มีแต่คนอยากได้ครับ เพราะว่า เป็นความเชื่อครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับใครอยากได้หรือสนใจก็ ติดต่อสอบถามมาผมได้นะครับ ทักแชทมาได้ทักไลน์มาได้ครับเดี๋ยวผมจะจัดส่งให้ครับฟรีครับ ส่วนเรื่องค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นก็แล้วแต่ท่านจะเมตตา หรือท่านใดที่ไม่มีเลยก็ไม่เป็นไรถ้าท่านใดมีอยากช่วยค่าอาหารช้างก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจัดส่งให้นี่เป็นโฆษณาเบื้องต้นครับบอกกล่าวเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมถึงจะได้จัดทำนะครับ นี่ชมนอนนะครับน้องใบบุญครับที่เศร้าครับเดี๋ยวผมจะเอายาทาสะดือครับ ผมรอให้ครับนอนมาหลายชั่วโมงแล้ว
<laughs> กำลังนอนค่ะ
ตอนนี้ผมกำลังจะ เป็นยาครับเป็นยาสมุนไพรครับ ของพื้นบ้านครับใส่สะดือครับให้แห้งครับพอดีสะดือน้องเปียก ก็จะหายนะครับผมก็จะใส่ให้นะครับนี่ครับ เป็นยาสมุนไพรครับใส่ที่สะดือนะครับที่สะดือน้อง
นอนให้พ่อเดี๋ยวตื่นอีกเลย เสียดายไหมนะ วันนี้ไม่ยอมนอนเลยนะคะว่าจะใส่ยางแต่เช้าไม่ยอมนอน นอนอีกทีก็บ่ายโมง <laughs> ไม่ให้ใส่เหรอ ดูขา ใส่ได้ไหมพ่อ เดี๋ยวตื่นอีก <laughs> ลูบเขาด้วยลูบให้เขานอน นี่ เขาหนีบไว้ <laughs> ไม่ให้ใส่ นั่นนั่นตื่นละนั่นนั่น นั่นตื่นอีกแล้วใส่แล้วเร็ว โอ้ยคนกำลังนอนรบกวนโอ้แค่นั้นแหละ นอนตื่นแล้วโอ้
ใส่ยาครับเอายาใส่สะดือให้นะครับ นอนนะครับนอนแล้วนอนไปเลยใบบุญนอนไป เดี๋ยวพ่อจะไปเอาฟางมา ห่มให้
เอาฟางมาไว้แม่เหมยกินหมด <laughs> ตื่นแล้วพ่อ เอาฟางมาคลุมลูกแม่กินหมดเลยนะคะ กล้วยเราก็ยังไม่สุกเลยนะคะ กินแค่มันแก้วนะคะวันนี้ นอนแล้วนะคะ
มันต้องมีแมลงวันตอมครับได้มีไล่ยุงไว้ด้วย
<laughs> ไม่ ก็ดูด้วย
ดูด้วยกลัวลูกไม่ปลอดภัยครับ
<laughs>
ขอบคุณ FC ท่านนะครับที่ติดตามช่องของเรา ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยครับฝาก แชร์เรื่องราวด้วยครับที่ว่าจะแจกรกช้างครับใครอยากได้ติดต่อสอบถามหาผมได้นะครับ
รกช้าง
รกช้างครับ ก็ติดต่อสอบถามมาได้แจกฟรีครับหรือใครจะมีน้ำใจให้ก็ไม่เป็นไรครับแต่ ที่แน่เราจะแจกท่านฟรีครับ ติดต่อสอบถามหาเราได้นะครับ ช่องPlaiMam Channel หรือทักไลน์มาครับเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์ไว้ให้ ผมจะทำเป็นตะกรุดนะครับแจกให้ เป็น ของดีนะครับของดีประจำตระกูลนะครับ
อาจจะไม่เห็นน้องใบบุญนะ
ตอนนี้ใบบุญพลางตัวแล้วครับ เนี่ยครับพลางตัวแล้ว เจเหมยช่วยพลางต่อครับ ผมเอาฟางมาใส่นิดเดียวเจเหมยพลางต่ออีกครับ อบอุ่นครับช่วงนี้อบอุ่นครับ เนี่ยครับ เอ๊ะน้องใบบุญไปไหนไม่ใช่ครับน้องใบบุญพลางตัวครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับอุ่นนะครับพอดีอากาศเย็นได้ฟัง นอนอย่างสบายใจเฉิมครับ เนี่ยครับ เดี๋ยว เชือกจะติดนะครับ นี่ครับเดี๋ยวมาถ่ายให้ชมครับ ก็ ขอขอบคุณนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ฝากกดติดตามช่องของเราด้วยครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม